ธรรมบทภาคที่หนึ่งแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เริ่มแก้อรรถ เริ่มตั้งแต่ ตัถะกตปุญโญติเป็นต้นไป อโถอันว่าอันว่าปุคโลอันว่าบุคคลการโกผู้กระทำกุศลสะซึ่งกุศลหากจะถือเป็นกรรมนะครับนานาปการัสสะมีประการต่างๆจินเตตวาคิดแล้วว่า ปาปังอันว่าความชั่วเมอันเราอากตังวตาไม่กระทำแล้วหนอ กัลยาณังอันว่าความดีงามเมอันเรากตังวตากระทำแล้วหนออิติดังนี้ โมทติ ย่อมยินดี กามะโมทเนนะด้วยความยินดีเพราะกรรมอิทะโลเกในโลกนี้ โมทติย่อมยินดีวิปากาโมทเนนะด้วยความยินดีเพราะวิบากเปจาในโลกหน้า โมทตินามะชื่อว่าย่อมยินดี อุภยถะโลเกในโลกทั้งสองเอวังด้วยประการฉนี้อิติดังนี้ ตาตาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่ากตปุญโญอิติดังนี้เป็นต้น อโถ อันว่าอาจว่า ธรรมิกะอุปาสโกปีแม้อันว่าอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม ทิสวาเห็นแล้วกรรมวิสุทธิงซึ่งความหมดจดแห่งกรรม กรรมวิสุทธิงคือว่าปุญญกรรมสัมปติงปุญญกรรมสัมปติงซึ่งความถึงพร้อมแห่งกรรมคือบุญอัตโนของตน โมทติ ย่อมยินดีโลเกปีแม้ในโลกอิทะนี้ปุเพในการก่อน กาลกิริยโตแต่การกระทำซึ่งกาละกตวาครั้นกระทำแล้วกาลังซึ่งกาละปะโมทติย่อมยินดีทั่วปะโมทติคือว่าอติโมทติเอวะอติโมทติเอวะย่อมยินดียิ่งนั่นเทียว ปรโลเกปีแม้ในโลกอื่นอิทานิในการนี้ อิติดังนี้ ปรสะแห่งบทว่ากรรมวิสุทธิงอิติดังนี้เป็นต้น คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาพหูชนานวชนทั้งหลายมากโสตาปนาทโย เป็นพระอริยบุคคล มีพระโสดาบันเป็นต้น อเหสุงได้เป็นแล้วธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยประโยชน์มหาชนะสะแก่มหาชนชาตาเกิดแล้วอิติดังนี้แล ธรรมิกาอุปาสกาวัตถุอันว่าเรื่องแห่งอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรมนิธิตังจบแล้ว